สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับยามเอี่ยมสุขนะคะ
ครับผมบอสเอ็มสุขครับ
ค่ะ มีลูกเพจถามใน Facebook เยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าติดเครดิตบูโรสถานะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เขาต้องการได้บ้านสักหลังหนึ่งเฮียมีวิธีแนะนำเขายังไงดีคะ
ครับโดยปกตินะครับในการซื้อบ้านให้ได้กรรมสิทธิ์นะครับไม่ใช่การเช่านะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แนวทางด้วยกันนะครับ แนวทางที่ 1 ก็คือการกู้เงินจากธนาคารมาซื้อบ้านนะฮะซึ่งเราจะเอาโฉนดนะไปจำนองไว้เป็นหลักประกันนะครับให้ได้กรรมสิทธิ์ในตัวบ้านมานะครับและวิธีการที่ 2 ที่เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันนะครับก็คือการผ่อนตรงครับผม
สามารถผ่อนได้โดยตรงจากใครมั้งคะ
ครับในปัจจุบันนะครับเราสามารถผ่อนได้กับทั้งบริษัทนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเองโดยตรงก็ได้นะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะผ่อนกับบริษัทถึงแม้ว่าจะดูดีกว่านะครับแต่ก็มีโอกาสนะครับที่บางครั้งนะคุณจะผ่อนลมหรือผ่อนแล้วไม่ได้บ้านนะครับสิ่งที่สำคัญ